ในส่วนกำหนดเงินเดือนคนเข้าใหม่นะครับเมื่อเรามีโครงสร้างค่าจ้างแล้วเราก็ต้องมีโครงสร้างอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าโครงสร้างอัตราแลกจ้างนะครับได้มาจากการสำรวจค่าจ้างนะครับแล้วมาทำเป็นโครงสร้างค่าจ้างตามวุฒิการศึกษาหรือหรือเรียกว่าตามคุณสมบัตินะครับหรือตามตำแหน่งงานซึ่งเราก็จะว่าจ้างตามนั้นเช่นสมมติว่าตลาดข้างนอกจ้างปริญญาตรีนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถ้าพนักงานคนนั้นเข้ามาสมัครงานกับเราเขาขอเงินเดือนที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าตามอัตราการจ้างเราก็ต้องจ้างที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ตามอัตราการจ้างที่เราตั้งไว้จุดเน้นการกำหนดเงินเดือนก็ต้องมาจากเรื่องของความรู้ความสามารถของเขานะครับเพราะว่าถ้ามองไปเรื่องของโครงสร้างค่าจ้างแล้วนะครับเวลาเราจ่ายจ่ายเงินให้กับพนักงานนะครับก็ต้องจ่ายตามความรู้ความสามารถนะครับหรือทักษะที่เขามีนะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ระบบการบริหารงานบุคคลนะครับซึ่งเรียกว่าการสรรหาหรือการ recruitment นะครับซึ่งก็ต้องเลือกคนที่เหมาะสมคนเก่งคนดีเข้ามาในบริษัทนะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของให้ค่าจ้างที่เหมาะสมกับเขาซึ่งในส่วนตรงนี้มันก็จะแบ่งเป็นในส่วนของจบใหม่นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ที่มีนะครับซึ่งในหลักการของทางการบริหารงานบุคคลนะครับก็จะมีในส่วนของหลักการพวกนี้คำนวณให้อยู่แล้วนะครับว่ามีประสบการณ์เท่าไหร่จ่ายให้เท่าไหร่นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับต้องสอดคล้องและเป็นธรรมกับคนที่อยู่นะครับแล้วก็เหมาะสมนะครับในส่วนข้อควรระวังในเรื่องของการจ่ายค่าจ้างสำหรับพนักงานที่เข้ามาใหม่แบ่งได้เป็นสอง สองลักษณะคือพนักงานที่จบใหม่ซึ่งจบใหม่อย่างเมื่อสักครู่เราก็ทราบอยู่แล้วว่าเราจะมีโครงสร้างแรกจ้างอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ว่าจ้างไปตามนั้นในส่วนของพนักงานที่มีประสบการณ์นะครับอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการสัมภาษณ์นะครับให้ได้คนที่ใช่นะครับที่เข้ามาแล้วความรู้มีทักษะตรงกับงานที่เราต้องการโดยอาจจะต้องไปดูทบทวนในเรื่องของกระบวนการสรรหานะครับตั้งแต่เริ่มรับสมัครงานจนถึงการสัมภาษณ์งานต้องเป็นการสัมภาษณ์งานในเชิงลึกที่จะสามารถรู้ได้ว่าเขามีประสบการณ์มาจริงหรือเปล่าสามารถทำได้หรือเปล่านะครับรวมถึงในส่วนของการกำหนดค่าจ้างนะครับซึ่งก็มีเทคนิคนะครับในเรื่องของอาจจะให้ทดลองงานไปก่อนเท่านี้ถ้าสมมติว่าเขาทำได้จริงหรือมีศักยภาพหรือมีแววที่จะทำได้ต่อนะครับเราก็อาจจะปรับให้ในส่วนที่เขาต้องการได้ โดยทั่วไปก่อนที่จะมีการประเมินขึ้นเงินเดือนพนักงานก็ต้องประเมินผลงานก่อนนะครับว่าในปีนั้นองค์กรของเราทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่นะครับซึ่งเขาเรียกว่าการประเมินผลงานด้วย เค พี ไอ นะครับซึ่ง เค พี ไอ ก็จะแบ่งเป็น เค พี ไอ ในระดับองค์กร เค พี ไอ ระดับฝ่ายงานหรือระดับแผนกนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ เค พี ไอ ในส่วนของพนักงานหรือ Individual เค พี ไอ เมื่อประเมินผลงานแล้วนะครับหัวหน้าประเมินผลงานแล้วก็จะรวบรวมที่แผนกทรัพยากรบุคคลหรือแผนก เอช อาร์ เรา เสร็จแล้วก็จะมีการนำข้อมูลนะครับที่ได้จากการ survey ของตลาดนะครับมาขอในส่วนของงบประมาณในการขึ้นเงินประจำปีนะครับซึ่งแผนก เอช อาร์ ก็จะต้องไปสำรวจค่าจ้างมานะครับว่าแนวโน้มการจ่ายค่าจ้างของปีนั้นเป็นอย่างไรบ้างแนวโน้มการจ่ายค่าจ้างของตลาดสำหรับปีนี้เป็นที่เท่าไหร่นะครับก็จะอิงกลุ่มกับบริษัทของเราแล้วก็มาเทียบเคียงนะครับกับผลงานที่ได้ในกรณีที่ทำผลงานได้ก็จะมาจัดสรรงบประมาณนะครับอย่างเช่นปกติแล้วการขึ้นเงินเดือนในส่วนของภาพรวมตลาดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราทำผลงานได้นะครับเราอาจจะขึ้นเงินเดือนได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับการขึ้นเงินเดือนโดยทั่วไปนะครับก็จะขึ้นเงินเดือนจากฐานเงินเดือนของพนักงานในปัจจุบันเราก็จะได้งบประมาณมาส่วนหนึ่งสำหรับการจัดขึ้นเงินเดือนสมมติว่าขึ้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณฐานเงินเดือนพื้นฐานนะครับของพนักงานทั้งหมดที่มีสิทธิ์ได้ปรับนะครับก็จะเป็นงบประมาณสำหรับการปรับขึ้นเงินเดือนหลังจากนั้นก็จะนำงบประมาณส่วนที่เราคิดไว้นะครับนำเสนอทางผู้บริหารเพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณได้งบประมาณแล้วนะครับก็มาจัดสรรในส่วนของพนักงานนะครับในกรณีที่เราทำโครงสร้างค่าจ้างนะครับในส่วนของการขึ้นค่าจ้างก็ต้องมีตารางนะครับในเรื่องของการขึ้นค่าจ้างโดยส่วนนี้เราจะต้องเอาโครงสร้างค่าจ้างของเรามาใช้ให้เป็นประโยชน์ซึ่งแน่นอนโครงสร้างค่าจ้างผลที่ได้มันจะต้องเป็นแต่ละตำแหน่งงานเรียกว่าเป็นระดับของงานหรือโครงสร้างเงินเดือนนั่นเองหรือโครงสร้างค่าจ้างเงินเดือนก็จ่ายตามระดับงานอย่างเช่นจ่ายตาม midpoint ของระดับงานแล้วก็จัดทำเป็นตารางในส่วนของการจ่ายค่าจ้างเทียบกับผลงานที่พนักงานได้รับซึ่งจะคำนวณออกมาเป็นเม็ดเงินว่าเขาได้เกรด A A บวกเขาจะต้องได้รับเงินเท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นไปตามความรู้ความสามารถของพนักงานสำหรับปัญหาของเรื่องของการขึ้นค่าจ้างเงินเดือนส่วนมากจะอยู่ที่ในเรื่องของงานปฏิบัติหลังจากที่เรากำหนด เค พี ไอ หรือเป้าหมายร่วมกันแล้วจุดสำคัญคือผู้จัดการหรือหัวหน้างานต้องถ่ายทอดลงสู่พนักงานและในการกำหนดนั้นต้องกำหนดร่วมกันไม่ใช่หัวหน้างานเป็นคนกำหนดให้ภายใต้เรื่องของความเป็นไปได้ที่มีโอกาสที่จะสำเร็จหรือ achieve นะครับตามหลักของการกำหนดเรื่องของ เค พี ไอ ในส่วนของที่เป็นปัญหาก็คือในระหว่างการทำงานซึ่งทางหัวหน้างานเองมีความจำเป็นมากที่จะต้อง feedback กลับให้กับพนักงานได้ทราบว่าในแต่ละเดือนผลงานเขาเป็นยังไงบ้างไตรมาสเป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงจนสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของผลงานสิ้นปีเพื่อให้พนักงานได้รับทราบแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เขาบกพร่องมาเพื่อสุดท้ายให้เขาได้ทำงานได้สำเร็จแต่ปัจจุบันนี้ยังขาดในส่วนของตรงนี้อยู่ทำให้เวลาประเมินผลมาแล้วนะครับพนักงานก็อาจจะไม่คับข้องใจหรือไม่พึงพอใจในเรื่องว่าเอ๊ะทำไมเราทำงานได้ดีแต่ทำไมผลงานเราออกมาได้ C เนี่ยและในส่วนของหัวหน้างานเองถ้าสมมติว่าไม่ทราบบทบาทของตัวเองนะครับอาจจะเป็นปัญหาขึ้นได้อย่างเช่นบอกว่าทางแผนก เอช อาร์ หรือแผนกทรัพยากรบุคคลเขาเป็นคนคิดในเรื่องของการประเมินคิดในเรื่องของการให้ตอบแทนอาจจะปัดไปอย่างนั้นซึ่งจริงๆมันไม่ถูกต้องซึ่งอันนี้ก็จะต้องมีการพัฒนาในส่วนของหัวหน้างานให้รู้งานบุคคลด้วยนะครับ